อู้ มันห้อยกบมันห้อยหนูมายองคัก เป็นจังได เขาบ่ จังยองหนาวเห็นตัวนึงแล้วครับนี่เห็นแต่หัวครับนี่ ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องไปยามลอบกบครับแต่ว่านั่งเหือไปครับนี่ ไปลอบกบเดือนหาครับพี่น้องทางแฮมครับนี่ โอ้หมานไห้บ่ครับนี่ ไปเลยครับบ่นี่ พานั่งเหือชมวิวครับนี่ ไปรุ่นลอบกบครับ เออ เงียบบ่มีปลาบวนเลยครับมื้อนี้ มองใหญ่พวกก็ใส่ทิ่มไว้นี่แหละครับสองหัวนี่ จักสิถือให้บ่ดอก ครับน้ำบานเพิ่นก็มีบุญเดือนหาครับมื้อนี้ เพิ่นตักบาตรบ้านครับ คนก็เลยเงียบๆแน่ครับมื้อนี้ ไปลุ้นเมืองรอบกบก่อนครับพี่น้อง เป็ดจะได้ครับนี่ ใส่ถิ่มไว้สองหลังครับเหยื่อปลาขาวครับ มาใส่หม้องเมื่อวานนะครับ ยินเสียงมันห้องหลายครับจักห้องได้ไงจักว่าห้องแบบใดครับนะ ผมบ่เคยจะมาส่องเบิ่งยามคืนครับ ลุ้นเบิ่งครับนี่ ใส่ถิ่มไว้น้ำบวกร้อนนี่แล้วครับ เข้าให้บ่ครับนี่ เป็นจังได มิดชีลีเถ โอ้ครับนี่มีหอดหอยจูบครับนี่ นี่ครับ ต้นมันครับนี่เอาลงน้ำครับ มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องมีพ่อตู้บ่นี่ เขาให้บ่นี่ โอ้เขาครับพี่น้องนี่ โอ้ สามครับพี่น้องนี่ โอ้โดยให้เบิ่งชัดๆครับนี่ เดี๋ยวเอาไปล้างที่ตุ้มออกครับนี่สามตู้ครับนี่ โอ้เขาทาอยู่ครับนี่ ใส่เหยื่อปลาขาวหน่อยครับ ไปลุ้นเบื้องหลังที่สองครับ ว่าสิหมานบ่นี่ ครับนี่ก็พอแกงอยู่ครับนี่สามตัวใหญ่ๆเติบครับนี่ ผมว่าเสน้ำไว้ก่อนครับ มีแต่ตุ้มครับนี่ คือกิ่งลงไปลึก ติดอยู่นี่ก่อนครับนี่ ใส่ไว้ในคลองนี่แหละครับหลังหนึ่ง จักสิเข้าให้บัวครับเสียงห้องเพื่อนเลยครับ เฮ็ดจังได นี่แหละครับผมใส่ไว้นี่แหละครับนี่ ใส่ขี้ลายๆดอกผมนี่ อู้ มันห้อยกบมันห้อยหนูมายองคัก เป็นจังได เข้าบ่ จังยองหนาวเห็นตัวนึงแล้วครับนี่เห็นแต่หัวครับนี่ เป็นจังไดอู้สองครับนี่ อูกใหญ่ครับนี่สองตัวครับนี่ โอ้เข้าท่าครับนี่ ใส่กบเดือนหาครับพี่น้อง โอ้ เข้าท่าเข้าท่าพี่น้องบักใหญ่เลยครับนี่ สองตัวครับหลังนี่ ล้างก่อนครับพี่น้อง อือ หลอบผมนี่ก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้องครับ เป็นแบบ ตะข่ายพลาสติกครับพี่น้องตะข่ายย่างครับนี่ นี่ครับสองตัวบักใหญ่เลยครับนี่ หลังนี้ได้สามครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ เบิ่งแล้ว รุ่นเท่าๆครับนี่ โอ้มานอยู่ครับ ได้หาตัวครับพี่น้องเช้านี่ ใส่โลบกบเดือนหาครับนี่ว่าผมก็บ่เคยใส่หรอกครับเดือนหานี่ ใส่แต่พูนครับยาม เดือนสิบสองลมบ่อยครับนี่ ใส่เบิ่งกบเดือนหาครับนี่ลองๆเบิ่งครับนี่มันก็เข้าให้ครับพี่น้อง หลังนี่สองตัวใหญ่ครับนี่ นี่ครับให้เบิ่งชัดๆเลยครับ ถือว่าหมานอยู่ดอกครับนี่ หลังนี้ได้สาม หาตู้พอดีครับพี่น้อง ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพ่อหล่าครัวบ้านผมครับพี่น้อง หาคลิปมาพี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ